เอามันสักครึ่งกิโล เอามะเขือสักครึ่งกิโลค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะพระมหาเทวีเจ้าพร้อมคุณแม่นะคะ วันนี้เรามาเปิดตลาดเมืองทิพย์ค่ะ ขายมันกับมะเขือให้กับลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็หันไปดูกล้องหน่อยค่ะ นี่ค่ะลูกค้าของเราเป็นลูกค้า number one ของเมืองทิพย์ค่ะ นี่ค่ะของที่เขาซื้อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะลูกค้า ชาวเมืองทิพย์ของเราค่ะนี่ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงรสต่างๆ แล้วก็มีมะเขือมีลูกเนียง แล้วก็มีพริกมีเห็ดแล้วก็มีผักต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือตลาดเมืองทิพย์แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะนะคะ ฝั่งนี้ก็เราก็มี นะคะ นี่มีปลาค่ะนะคะ ปลาของเราดูสิคะน้ำ อัดน้ำแข็งมาอย่างดีค่ะ นี่คือปลาของเรานะคะ ต่อไปค่ะ นี่เป็นผักต่างๆแล้วก็เป็นแหนม
หนังตีนไก่
แล้วก็เป็นหนังตีนไก่อะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็คือเราก็มีนะคะ ตลาดเมืองทิพย์ของเราอ้าวลังต่อไปนะคะ นี่ค่ะนะคะ เป็นปลาตัวใหญ่ ๆ นะคะ ใครที่ไม่อยากจะ เดินทางไปเสี่ยงโควิด ก็คือมาเลือกซื้อปลาได้ที่ตลาดเมืองทิพย์ของเราค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือหมึกกับกุ้งนะคะ อยู่ในลังอันนี้นะคะ สดใหม่มากนะคะ แล้วก็อัดน้ำแข็งไว้เต็มที่เพื่อความสดค่ะ ต่อไปนะคะนี่คือกุ้งนะคะ
กุ้งค่ะตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ ๆ มากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตลาดเมืองทิพย์เรามีครบจริง ๆ ค่ะ number one จริง ๆ ค่ะ พระมหาเทวีเจ้านะคะ จะพาเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะ มาเชิญชมนะคะ บรรยากาศในบ้านของมหาเทวีเจ้าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ คือศิลปะวัฒนธรรมการสืบทอดมโนราของเราค่ะ นี่มีเครื่องตีแล้วก็นะคะ มีครูของเราวางอยู่นะคะ นี่คือ การนับถือครูหมอโนราหรือว่า สืบทอดโนรานะคะ อันนี้คือเซิร์ชค่ะนะคะ อันนี้คือเซิร์ชนะคะ เนี่ยคือเซิร์ชแล้วก็นี้คือทับ นี่คือกลอง แล้วก็นี่คือเครื่องตีของมโนรา แล้วก็ตรงนี้คือครูของเรานะคะ ที่ครูของเราอยู่ค่ะณตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้ค่ะ มหาเทวีเจ้าจะพาไปสู่ห้องนะคะ ของมหาเทวีเจ้ากับคุณแม่ค่ะ เชิญค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศห้องของมหาเทวีเจ้านะคะ กับคุณแม่ดูได้เลยค่ะ นี่คือความ สดใสคือความสวยงามฉบับเมืองทิพย์ของเรานะคะนี่คือเตียงนอนของมหาเทวีเจ้าและคุณแม่นะคะเราจะต้องเป็น number one ของเมืองทิพย์ของเราค่ะแล้วก็นี่คือบรรยากาศทั่วห้องของเรานะคะขอให้เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะจงความเรียบร้อยแบบนี้ตลอดไปค่ะโอเคค่ะ มาแนะนำนะคะซึ่งเป็นครัวกับห้องน้ำที่จะต่อเติมให้กับคุณแม่นะคะพร้อมกับน้องชายค่ะผู้ดูแลอยู่นะคะกับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะนี่ค่ะคือลักษณะการต่อเติมนะคะพร้อมกับช่างนะคะนี่คือการทำงานเต็มรูปแบบของเขานะคะแล้วก็งานก็ดำเนินการไปด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยนี่เลยค่ะลักษณะหน้างานนะคะที่เขากระทำอยู่นะคะ ลักษณะความกว้างของที่ต่อเติมประมาณ3 เมตรนะคะแล้วก็นี่ค่ะพระมหาเทวีเจ้าก็มาดูน้องๆนะคะเยาวรุ่นเขาทำงานกันค่ะนะคะอ่ะเราจะพาไปชมกันด้านตรงนี้เสร็จไปชมกันด้านหน้าเลยค่ะ วันนี้มหาเทวีเจ้านะคะจะมาให้ชมบรรยากาศรอบคุ้มของมหาเทวีเจ้านะคะเรามาตามกันเลยค่ะนะคะ นี่คือรถของน้องชายของมหาเทวีเจ้านะคะซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็เปิดตลาดเมืองทิพย์ของเรานะคะแล้วก็มีความชัดเจนเกี่ยวกับการทำมาค้าขายการทำมาหากินนะคะเอาไปต่อค่ะ นี่เลยค่ะเป็นยานพาหนะนะคะ รถของมหาเทวีเจ้านะคะที่ใช้รักษาคุณแม่ค่ะนะคะไม่ว่าคุณแม่จะเจ็บป่วยหรือไปไหนหรือว่ามีความที่ว่าท่านอยากจะต้องการใช้อยากจะไปไหนนะคะนี่เลยค่ะนะคะนี่คือเป็นรถของมหาเทวีเจ้านะคะที่สร้างไว้กับครอบครัวเพื่อดูแลคุณแม่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ นี่ คือเลขรถของมหาเทวีเจ้านะคะใครอยากจะตามก็ตามใครไม่อยากตามก็ไม่ได้ว่าแต่เราบอกไว้ก่อนว่านี่คือป้ายรถของมหาเทวีเจ้าค่ะ นะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรา number one ค่ะปังปุริเยสืบไปค่ะ